สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องที่สอบได้คะแนนเต็มของระดับชั้นมัธยมต้น ชื่ออะไรครับ
นินพัฒน์ เหมรัฐภาครับ
อยู่โรงเรียนอะไร
สวนกุหลาบวิทยาลัยครับ
อ่าค่ะ แล้วมีการเตรียมตัวยังไงในการสอบครั้งนี้บ้าง
ก็อ่านโจทย์ที่ ผู้แจกให้มาแล้วก็ทำโจทย์มาแล้วก็มีโจทย์อื่นๆอีกนิดหน่อยครับ
อืมแล้วมีเทคนิคอะไรบ้างคะในการ สอบครั้งนี้
ก็ โจทย์ให้แบบจับแนวคิดให้ได้อะเพราะว่าในโจทย์ในหนังสือก็จะมีบางอันที่แนวคิดคล้ายๆกันก็เอาแนวคิดนั้นมาแบบ เอามาตีความแล้วก็ทำความเข้าใจครับ
อืมแล้วใช้เวลานานไหมคะในการเตรียมตัวเนี่ย
ก็ประมาณสัปดาห์หนึ่ง
อืม มีความรู้สึกอะไรบ้างคะต่อการสอบครั้งนี้
ก็ รู้สึกดี ก็สนุก แล้วก็ข้อสอบที่จริงก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่บางทีก็ต้องใช้ความคิดนิดหน่อยครับ
อยากฝากบอกเพื่อนๆอะไรไหมคะ
ก็คณิตศาสตร์ที่จริงมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่เราต้องรู้แนวคิดแล้วก็ที่จริงมันมีสูตรตายตัวครับแต่ต้องประยุกต์ใช้ให้เป็นครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
นะครับ